รวมหวยดีวิถีไทย แนวทางนักเสี่ยงโชค สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ พบกับผู้บ่าวลีโอ Channel ครับ แชร์ข่าวแชร์หวย ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก่อนที่ไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดลีโอนำครับ ชีวิตบ่มีสูตรสำเร็จครับบ่มีคัมภีร์เทวดาบ่มีคัมภีร์นักรบมังกร ในการเฮ็ดอิหยังบางอย่าง ขอแค่เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เฮ็ดมันจะนำผลลัพธ์ที่ดีมาสู่ชีวิต ลงมือเฮ็ดซะเด้อครับเด้อ การซื้อหวยก็คือกันครับบ่มีสูตรสำเร็จบ่มีสูตรเทวดาบ่มีคัมภีร์ที่ตายตัวครับ ขอแค่เชื่อมั่นว่าเลขที่เรามักนั้นมันมีอยู่จริงก็แค่ลงมือซื้อซะ แค่นั้นครับ แล้วรางวัลที่หนึ่งมันสิเป็นของเรา เว้าแล้วมาพบกันเลยครับ เลขที่แอดเอามาลงให้เบิ่งครับ มาบรรยายให้เบิ่งครับ มื้อนี้ก็มีเลขหลายครับ เบิ่งกันจนหูตาลายเลยล่ะครับ แต่ก็บ่หลายขนาดนั้นครับ มีอยู่สองสามเจ้าที่แอดลีโอเอามานำเสนอครับ ก็มีแนวทางครับ แนวทางที่ดีครับประจำงวดนี้ ผู้ใดฟังจบผู้นั้นน่ะหมานครับ ไผฟังบ่จบผู้นั้นน่ะเหลือแต่เกิบครับ เว้าแล้วมาเบิ่งเลขที่แอดเอามาลงกันเลยครับผม เริ่มต้นกันด้วยเลขเจ๊ฟองเบียร์เลยละกันครับ เลขเจ๊ฟองเบียร์ครับ งวดบ่หันนี่ครับก็แตกระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับเนาะ เก้าสามห้ากับสามห้าครับ แต่ว่าก็เป็นบางหม้องที่มีอั้นแล้วก็จ่ายครึ่งหนึ่งนะครับ ผู้ที่ได้แหน่บ่ได้แหน่นะครับเนาะ งวดนี้ก็คือเก่านะครับ ปิดเป็นที่เรียบร้อยครับ หาซื้อบ่ได้ครับ ก็งวดนี้ครับ ฟันรูดห้ารูดหกครับ ฟันห้าครับ แอดก็มักห้าครับ คันแอดถามว่ามักแอดตัวใดแอดมักห้าเก้ากับห้าศูนย์ครับ ก็อยากให้ทุกคนเบิ่งเป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อ แปดห้า หกแปดห้า หกเจ็ด สี่หกเจ็ด นี่แหละครับ พากันไปหาเบิ่งเอาครับ ว่ามักตัวใดจั่งใด ก็แอดก็มักให้แค่นั้นล่ะครับ เลขอย่าไปหามักหลายตัวหลาย คันมักหลายตัวเราก็สิเบิดเงินหลาย มันก็สิซื้อบ่แล้วบ่สิ้นบ่จบบ่สิ้นจั่งซั้น เว้าให้มาโอ้ยคือหลายแท้น้อ หาเงินไสซื้อ ก็สิเป็นอนัตตังทุกขังอีกล่ะครับ มาเว้าแล้วไปเบิ่งเจ้าต่อไปครับ เจ๊ฟองเบียร์แอดฟันให้ครับ ห้าศูนย์กับห้าเก้าครับ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้โลดครับ เดี๋ยวสิหาว่าแอดบ่บอกครับ เอามาเบิ่งอันใหม่ครับ อันนี้ครับเป็นเลขมงคลครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับเนาะ เพิ่นก็สวรรคตไปแล้วครับ ห้าปีครับ วันคล้ายสวรรคตก็นี่แหละครับ ห้าหนึ่งสามครับวันที่สิบสามนะครับเนาะวันที่เพิ่นสวรรคตไปเนาะครับเนาะ จะมีหนึ่งสามครับ จะมีห้าเก้าครับเก้าห้า แล้วก็แปดเก้าครับ เห็นว่าเลขมันสิมาตรงกันมันมันเป็นความบังเอิญหรือว่า อิหยังดลใจมาตรงกันหรือเปล่ามันเป็นเลขตรงเดียวกันเบิดซุแนวครับ แอดก็ยังมักห้าเก้าคือเก่าครับแปดเก้าเนาะครับเนาะเลขออกวันเสาร์ ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่เบิ่งครับ ห้าเก้า แล้วก็แปดเก้าครับ แอดน่ะมักห้าครับว่าแอดจั่งใดว่ามาแท้ล่ะครับห้านี่ครับลองไปหาซื้อเบิ่งนะครับเด้อลอตเตอรี่ห้าเก้ากับแปดเก้าครับแอดยังย้ำเสมอครับว่าเป็นห้าเก้าครับเอามาเบิ่งอันต่อไปอีกครับ อันนี้ครับเอาให้รวยว่าซั่นเอาให้รวย เอาให้รวยครับแนวทางงวดก่อนล่าสุดของเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นก็ให้เข้าอยู่เดะครับ ตามมาได้อเพิ่นเนาะตั้งแต่เก้าหกเนาะครับเนาะแล้วก็มาสองสาม เพิ่นก็ให้ถือแล้วมางวดล่าสุดเพิ่นก็ให้เก้าศูนย์นี่นะครับเข้า แต่ว่า งวดนี้เพิ่นให้มาครับเน้นสองครับฟันสอง หรือสอง คันสองบ่ เพิ่นให้มาก็มีสองสองสองสี่ สองห้าสองเจ็ดสองศูนย์นะครับเนาะ เออเว้าเรื่องแอดสิซื้อสองหยังนี่สองคู่ห้าดีบ่ครับ ห้ามันมาดูเอ้าสองห้านี่กันเนาะ สองห้า สองห้าคู่ห้าไว้ครับอย่าทิ่มห้า ห้ากับเก้ากับเจ็ดนี่มันมาตลอดครับแต่ว่าสถิติมันก็มีบอกอยู่เดะครับได้ว่า งวดนี้ห้ามันออกดุครับ เอาแอดฟันไปที่ห้าแล้วกันแล้วแต่ เอฟ ซี สิหาใส่ครับสองห้าก็งามครับ เว้าแล้วเบิ่งอันใหม่ต่อเลยครับผม อันนี้ก็เป็นสองตัวรางเม็ดเดียวเด้ครับ เออต้องจั่งจั่งซี้แหมมันจั่งบ่หลายมันจั่งประหยัดงบ นี่ครับ ห้าหกครับโอ้ยถูกใจแอดแรงห้าหกซื้อเลยครับ เก้ากับหกตัวเดียวกันแล้วเขาอันเก้าห้าห้าเก้าเอาก็ใส่มันห้าหกนี่แหละครับ ใส่เจ้ามือหงายท้องทวนไปเลยครับก็มันสิอั้นคักบัดนี้ครับเลขบ่ต้องหาซื้อก็ได้ครับย่างไปใส่บั้งหูเจ้ามือก็ได้ครับ อ่ะ เด่นหกเด้อครับเด้อห้าหกตัวนี้ครับตัวเดียวแข็งๆครับ บ่ต้องไปซื้อหยังหลายครับใส่ลงไปห้าหก ผู้ใดถือก็มาคอมเมนต์แอด นำแหน่เด้อครับเด้อห้าหกนี่ แอดมักคือกันครับห้าหกเพราะว่าห้าเก้ามันปิดลับไปแล้วครับ อ่ะ บัดนี้สิพาไปเบิ่งแนวทางอันสุดท้ายเด้อครับเด้อ แนวทางสุดท้ายก็เป็นของคนโคราชเด้อครับเด้อ คนสุราษฎร์แหลงใต้ได้ไหม ครับเพิ่นก็ให้มาเนาะครับเนาะ เลขสามตัวมันก็มีเจ็ดห้าสี่ครับ มีเจ็ดห้าเก้าโอ้ยเจ็ดห้าเก้ามันเป็นเลขดังเนาะอัดอั้นกันเหลือเกินเจ็ดห้าเก้า แล้วก็มีเลขหามครับเก้าห้าเก้าครับเลขหามซื้อสามกลับจังใดก็ถือครับกับมันมาครับ แล้วก็หกหนึ่งเก้าครับ เป็นกระตัดให้เจ็ดสี่ ห้าสามหนึ่งเก้าหกห้าไปสั่น ส่วนเลขล่างมันก็ให้เด่นเจ็ดเนาะครับเนาะ เด่นเจ็ดก็มีเก้าเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด แล้วก็หกเจ็ดกันว่าให้มักกับมักเจ็ดนี่แหละครับสี่หกเจ็ดเก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดมันก็เลขตัวเดียวกันนี่ครับ หกกับเก้ามันกลับหัวกันซื่อๆเอาแอดฟันให้เอาไปที่หกเจ็ดกับเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดพอ อย่าไปฟันหลายฟันหลายเปลืองงบประมาณในการซื้อ ก็จังใดก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเด้อ อย่าสิไป คาดหวังหลายครับอีหยังมันก็สู้ เฮ็ดงานบ่ได้แล้วครับมันบ่มีสูตรสำเร็จนะครับในการซื้อเลขซื้อเบอร์นี่ครับแล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนาครับ ก็สิสวดมนต์ใส่คือลุงตู่มันสิถือบ่น้อ บ่ได้จากสวดมนต์ใส่อยู่นี่ครับราคามันถูก ก็ จังใดก็ขอให้ เอฟ ซี สู้ๆนะครับเด้อผู้ใดอยู่ทาง น้ำท่วมน้ำท่วมกันถึงเลขงวดนี้แอดก็สิไป ช่วยเหลืออยู่ครับหา น้ำหาข้าวหาหยังไปร่วมบริจาคช่วยกันเนาะพอได้ผ่านพ้นไปนำกัน จังใดก็ขอให้บุญบารมีที่เฮ็ดสะสมมาให้ถูกเลขถูกเบอร์กันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้องวดนี้ จังใดก็อย่าลืม ดูแลเจ้าของนำเด้อครับเด้อแอดก็สิเสียงแหบๆแหน่จักหน่อยอยู่มื้อนี้ ถอนมาครับเสียงได้แหบๆก็คลิปนี้ก็ <coughs> สิลากันไปเพียงเท่านี้ล่ะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ มื้ออื่นแอดสิไปวัดห้วยทิพย์วัดวายโยนะครับเด้อกำลังดังเลยวัดนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ